พี่จ๋า พี่จะทำอะไรหนูอ่ะพี่อย่าฆ่าหนูเลยนะ
โอ้โห
สงสารหนูเถอะ
แล้วกูเพิ่งสึกมาด้วยลูกเขาเสียวเลย
ปวดมาตั้งเดือน ไม่อยากมั่งเหรอ พี่พี่จะทำอะไรหนูเมื่อกี้เนี่ย
กูจะไม่สึกอยู่แล้ว
แล้วมึงเสือกมาทำไมล่ะ
พอไล่กูสึกทำดีเกิน หนู
ฮะ
กูจะฆ่ามึงไง
พี่หนูยอมพี่แล้วพี่อย่าฆ่าหนูเลยพี่จะทำอะไรหนูก็ได้
ยอม ยอมทุกอย่างแน่นะ
ยอมทุกอย่าง
กูไม่มีเมียด้วย มึงต้องยอมเป็นเมียกู โอเคไหม
ได้พี่ เดี๋ยวใจเย็นพี่แหมพี่ทิศพี่ทิศอะหื่นแล้วเกินนะเดี๋ยวก่อนสิพี่
โอ้โห หวิดจมูกกูนิดเดียว
หนูยอมเป็นเมียพี่พี่จะข่มขืนหนูทันทีเลยเหรอ
ยอมกันเอาเลย
บอกว่าเดี๋ยวไง
ทำโอ้โหเป็นเดือนแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเดี๋ยวก่อนพี่พี่ฟังหนูนะ
ทำไม
หนูน่ะยอมพี่ทุกอย่างแล้ว
เออ
แต่คิดดูสิพี่น่ะวิ่งลบไปลบมาดูดิเหงื่อพี่ก็ออกเต็มไปหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งนะดูดิขี้เกลือก็ขึ้นเสื้อขึ้นกางเกงหนูเป็นคนที่ชอบคนสะอาดไม่ใช่ชอบคนสกปรก
เออใช่ครับ ไม่ชอบคนสกปรก
ใช่ใช่เอาอย่างนี้นะ
ทำไงเหรอ
ตรงนู้นน่ะมันมีชายน้ำอยู่
ใช่นะลำธาร
พี่ถอดใช่ใช่ลำธารพี่ถอดเสื้อผ้าของพี่ออกเดี๋ยวหนูจะจะเอาเสื้อผ้าพี่ไปซักก่อนพอซักเสร็จแล้วพี่จะทำอะไรหนูก็ได้
อ๋อ เออถ้าสะอาดก็ไม่บอก
เพราะเพราะตัวตัวพี่หอมแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดเอาอะไรมาเปลี่ยนล่ะอายเขาคนดูเยอะ
ดีไหม เออใช่สิ
เดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊
ไม่เป็นไร
มีผ้าเปลี่ยนไหม
หนูมีมีมีภาพมาให้พี่เปลี่ยน
อ่ะได้แบบเอาผ้า
ใช่เดี๋ยวหนูไปเอามานะเออน้ำเน่าน้ำขับมึงชื่อเชี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยน้ำเน่า
ได้ได้ ไม่มีเพื่อนด้วยเหรอ
มี
งั้นเอาสองคนเลยนะ
ได้
เอ๊ะ
มาพี่พี่มาพี่มายืนตรงนี้เออพี่ยืนตรงนี้นะ
ไหนพี่ถอดเลย อืมน่ารักจังเลย
เป็นไงน้ำคัง มึงช่วยกูจัดการโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยมันหยอกมันหยอก
เออโอ้ย
หยอกอ่ะพี่
ไอ้เอ้ย
พี่ถอดสิ
ฮะ
ถอดเสื้อ
อายเขาบังดิบังก่อน
อ่ะอ่ะบังบังบัง
มึงอย่ายกสูงดิ ยกสูงมันก็โป๊ดิ
อ๋อเมื่อกี้ยกสูงไปเหรอ
เออเมื่อกี้มันยกสูงไปเอาต่ำๆเดี๋ยวกูฉีก ฮะ ถอดเสื้อด้วยเหรอ อีเฟิร์นเหี้ย
โห
อะไร
ไอ้ทิศ
ทำไม
หัวนมมึงแดงแดง
คนโสดอ่ะมันก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเซ่
เออ กูว่าแล้วเมียทิ้ง
กูเครื่องมึงก็ต้องเมียทิ้งนี่แหละ หลา
โอ้โหที่ไว้ไม้ของมึงเลย เอาเดินเดิน เดี๋ยวนะพี่ใจ
นายจะเยี่ยวปล่อยใจไม่ออก
เดียว โอเคนะพี่นะ เดี๋ยวพี่สะอาด
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวอ่ะ นี่นี่มึงเปลี่ยนเสื้อผ้ากูแล้วมึงจะทำข้าวต้มมัดเนี่ย ฮะ ถึง จะจะถึงไข่กูอยู่แล้ว จะฝ่ายปนเปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่ก็เป้ากูเนี่ย เห็นกู เห็น เห็นกูเป็นไอทิศศึกใหม่ไม่ได้ อืม
พี่รอหนูอยู่ตรงนี้นะ
ไปไปไปรีบไปรีบ รีบไป โอ้ยอีแมวมึงรัดแน่นจริงเนี่ย มึงเรียกใครเนี่ย
ไอ้โง่มึงไป
กูไม่ใช่ลาบูบูกูหมีน้องเนย จักไหมเฮ้ย อีสองคน มาสักทีไว้เร็วๆเข้า
ไอ้ควายไอ้โง่ กูไม่ไปแล้วมึงกับกูเลิกกัน
อ้าว แสดงว่า มึงหลอกกูเหรอ โอ้ ไอ้ทิศโดนหลอก
เอ้า ไอ
โอ้โห้
ไอ้มารถ
โอ้ยไอ้แม่ยักษ์
มึงรู้ได้ไงพ่อกูเจ้าชู้เนี่ย
ไอ้ที่ฝ่ายชนไม่
มึงทำอะไรเนี่ยมันเป็นสภาพนี้เนี่ย
ห่วงกูเลย โอ้ย เออ
ทำไมมึงเป็นสภาพนี้
ทำไมมึงรักต้องใหม่กูอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะตั้งแต่ศึกแล้วบ้าเนี่ยมึงเนี่ย
เออรับฟังแล้วก็ปล่อยผ่านไม่ยึดติด
ช่วงงานน้อยไปเรียนต่อสายการบินก็ไม่บอกกู
บินอะไร
บิณฑบาต
โอ้โห
ไป
บิณฑบาตบ้าอะไรสายธรรมยุทธ์ด้วย
กลับเมือง
กลับอะไรแล้ว
ทำไม
กูนึก
มึงโดนผู้หญิงเขาหลอก
แล้วกลับไปสภาพนี้ได้ไงแล้ว
มึงก็นะขนาดบวชแล้วก็ยังโดนหลอกอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ไปไปกับกู
หยุด
มันก็ไม่ได้
อย่าบอกกูอยู่นี่อย่าบอก
ทับหน้า
ไม่ใช่ค่ะ
ทับหลัง
อย่าบอกกูอยู่นี่นะอย่านะอย่าทำให้รู้
หาได้รายงานผลการศึกกับข้าพเจ้ากษัตริย์กฤษณะ
มึงจะพูดนะอย่าไม่รู้
ที่เสด็จตามมาเป็นทัพหลวงไม่ แผ่นดินเราแพ้หรือชนะวะ
เออชนะไหมยะค่ะ
<laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะ สิงห์คำนงสิงห์คำนามศักดาผาเมืองทหารของกูเก่งนัก
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะและคู่หูคู่สีของมึงหายไปไหน
อย่าบอก
เพื่อนมึงหายไปไหน
มึงอย่าบอกมึงอย่าบอกอย่าอย่าอย่าบอกอย่าบอกอะไรอยู่นี่
ฮะ นี่มึงแก
เพื่อนมึงหายไปไหน
จะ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 บอกดิ
เออเออ โอ้ยอยู่นี่ไม่ใช่ค่ะ เออเออ
โอ้ย ขยับทำไมไม่บอกกูแล้ว
ไอ้มานุษย์มาเละ
ไม่น่าศึกมาเป็นภาระกูเลย ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมมึงอยู่ในสภาพแบบนี้
เออถ้าถ้าถ้าถวายสังฆทานพะยะค่ะเออ
บังคม คือ
เสื้อผ้าของมึงไปไหน
บอกเขาเจ๊
คือ
ทำไมมึงแก้ผ้าอยู่ในสภาพแบบนี้
คือพอดีอยากจะมีเมียมันเลยให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วมันก็หลอกก้าวหม่อมฉันพะยะค่ะ
นี่กูให้มึงมาในสนามรบให้มาทำสงคราม
ครับ
มึงมาเจอสตรีเพศ
สวยไง
หลอกอุบาย
อยากได้เมีย
หลอกให้เขาแก้ผ้า
เอาไปซัก
แล้วเขาไปไหน
เขาหนีไปเลย
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้บัตรซบ
เดี๋ยวกูรับให้ทีเนี้ย ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้กูรับไม่ทัน มึงสู้ไปเลยมึงเถียงเขาไปเลย
แน่ใจนะ
เออ
ไอ้บ้าครับ
กฎของกู
เอาดีๆนะ
เออ
สู้และห้ามแพ้ข้อที่สอง
ก็รู้แล้วไง
ห้ามมีรักในสนามรบ
ก็รู้แล้วไง
นี่มึงอาจมึงมึงเถียงกูโอ้โหมึงเถียงโอ้โห โอ้โห โอ้โหดึงดึงดึง
เนี่ยเป็นไงเป็นไงดึงดำปี
โอ้โหชิบหายระบายสีที่หนังหัวด้วย โอ้โห คนอะไร
โอ้โหไอ้
บวชเพิ่งศึกศึกระบายสีที่หัวด้วย
หัวมึงเวลาผมน้อยๆไอ้ห่าเหมือนหนังหมาเลยว่ะ
แม้กูว่าทำไมเพิ่งสึกผมดำดีแท้สึกระบายสีบนหัว
นี่แม่ติดหล่อด้วยนะทำจมูกซะโด่งใช่ไหม
เหลือปากกระต่าย
มึงไม่เชื่อฟังคำสั่งกูเหรอ
เออ เอาเจ๊
มึงถูกผู้หญิงเหรอ
ไม่อยากมีเมีย
มึงเถียงกูเหรอแต่เป็นคำสั่งของกูไอ้บัตรทำไม
ไม่อยากมีเมีย ไม่
คำสั่งของกู
เพื่อน
ห้ามมีรักในสนามรบข้อที่สามห้ามมีเมียนี่มึงอาจมึงสิ้นรักเคารพกูแล้วอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเอาไง
ทำไมไม่ฟังกูมึงเถียงกูทำไมเล่า กูเคยบอกมึงแล้วไปตามหาของกูพี่ที่ชายมึงไม่เคยกูไม่เคยกูกูเหรอ
ไม่ ไม่กลัว
สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาเหรอ มานานแล้วนะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
ไอ้แอน
ฮะ
ไอ้ช้างลากซุง
ทำไมมึง
มึงไม่รักกูแล้ว
มึงนี่แต่ศึกมานี่ปากจัดเนาะ ด่าเก่งเก่ง
เก็บกด
เขาเรียกกูก็นึกว่าเขาเรียกกูหรือเขาเกาตีน
เหรอ
กูนึกว่าเขาเรียกอะทำอย่างเงี้ย
มึง ให้รางวัลกูบ้างเนี่ย
อะไรนะ
เรียกให้รางวัลกูบ้างเนี่ย
อืมเดี๋ยวเขาไปช่วยวันเดียวเลยทีเดียวเลย
วันไหน
เวลามึงขึ้นเมนนะ เขาใส่ซองให้มึง
มึงรีบลุก มารับสารภาพยอมรับผิดกับกู
ไปใกล้ๆเจ๊
ถ้ามึงยอมรับผิดกับกู กูจะทันบนมึงไว้ก่อน
เอ่อถ้างั้นเก้าฉันขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเพราะยังไง
แน่ใจ
แน่ใจ
มึงจะไม่ทำอีกใช่ไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำอีกใช่ไหม ไม่ทำ มึงเกาะกูไว้ไหม
กลัวล้ม
เออ
ถามได้
ความผิดครั้งนี้
ครับ
เป็นครั้งแรก
ใช่
กูจะทันบนของมึงไว้ก่อน
ได้ครับ
ถ้ามึงยังโง่ให้ผู้หญิงหลอกเหลือแต่ตัวอีก
ไม่มีทางไม่มีทางแล้วงวดนี้ไม่มีทางแล้ว
ผู้หญิงเขาหลอกเหลือแต่ตัว
อย่า
เขาไม่ให้อะไรมึงไว้เลย
มึงไม่ต้องย้ำ
เดี๋ยวถ้ามึงโดนโดนคราวนี้อีกหนีไปบวชเป็นพระไม่ต้องสึกเลย
นี่มึงเอาอย่างหัวหน้านี่มึงเอาอย่างหัวหน้านี่
เอายังไง
ยังไง
ทิ้งไว้ให้เลี้ยงสองคนเลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
นี่มึงดูเอาอย่าง
นี่นะกูไม่มีลูก
กล้าอำเรื่องนี้เดี๋ยวรางวัลที่เขา happy birthday ให้เขามาขออนุญาตนะ
ขอโทษครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อนุญาตนะ
กูว่ารุ่นนี้เลียไม่อยู่ต้องอมแล้วมั้งเนี่ย อมตังอมตัง
เฮ้อ อย่างน้อยก็มีสองลูก ไม่เหมือนคนบางคนหรอกไม่มีน้ำยา
ไม่มีอะไรเพิ่งจะบวชไปเมื่อเร็วๆนี้
เอ๊ะ เมียทิ้งก็กูไม่มีลูกก็กู
พูดอะไร เออ ขึ้นมา เอาไงต่อดีพี่ครับ
ศักดาผาเมืองอยู่ที่ไหน
กำลังไปสู้รบตอนนี้อาจจะกวาดต้อนเฉลยอยู่ก็ได้
เล่นตามข้าพเจ้าไปข้าจะไปมอบเหรียญกล้าหาญให้กับศักดาและผาเมือง
พระเจ้าค่ะ
รีบตามมา